And nothing's stopping me now.
สวัสดีครับ ผมแอดมินเพจ PN Super Turbo นะครับ ทีมงานมานพเทอร์โบนะครับ วันนี้ครับก็จะได้มารีวิว การติดตั้งเทอร์โบนะครับ จะเป็นการติดตั้งเทอร์โบนอกสถานที่ครับ นำทีมโดยนี่ครับ ช่างเปอร์ครับ
ครับ
Super Turbo นะครับ
ครับผม
ตามด้วยช่างโจกับช่างหนอมครับสวัสดีครับ วันนี้ช่างโจช่างหนอมมาเป็น ลูกทีมให้นะครับ รวมถึงผมด้วยนะครับ วันนี้ <laughs> วันนี้เราจะไปติดตั้งเทอร์โบรถอะไรครับช่าง
รถสิบล้อครับ
รถสิบล้อเหรอครับ
ลูกค้าบอกว่ามันเป็นรถหน้ายาวรถรุ่นโบราณนะนะ
อ๋อ
ที่มันเปิดฝากระโปรงได้
แล้ววันนี้เราจะไปติดตั้งกันที่ไหนครับช่าง
ที่นครปฐมนี่แหละครับ ใกล้ๆบ้านนี่แหละ
อ๋อ
ที่พงมะเดื่อ
องค์มะเดื่อใช่ไหมครับ
ครับขนของมาเต็มหลังรถเลย
เออ
อัดแน่นเลย
ครับผม
ครับมีทีมงานช่างมาแป๊บเดียวเสร็จ
ครับ
ประมาณ ไม่เกินวันหรอก
อืม
ติดตั้งนอกสถานที่เลยรถพอดีรถลูกค้าเขาไปจอดอยู่อู่เขา เอามาต่อสิบล้ออยู่ไอ้ต่อต่อดัมต่อดัม
อ๋อ ครับผม วันนี้เราจะไปติดตั้งอะไรให้เขามั้งครับเนี่ย
ต่อ ติดตั้งเทอร์โบชุดใหญ่เลยเครื่องหก
อ๋อ
บี ดี Isuzu ครับ
โอเคครับ เดี๋ยวถ้ายังไง เดี๋ยวเราไปรับชมกันนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปรอ
ตอนนี้นะครับเราก็ได้มาถึงอู่ช่างป๊อปโพงมะเดื่อนะครับ อยู่เลยจากสภ.โพงมะเดื่อมาไม่ไกลนะครับ ประมาณหนึ่งกิโล รับต่อรถใหญ่นะครับ ทุกชนิดนะครับ เผื่อมีท่านใดสนใจนะครับ ตอนนี้เราก็ได้มาถึงแล้วครับช่างเปิ้ลครับ เป็นไงครับ
ถึงเรียบร้อยแล้วพอดีผิดพลาดนิดหน่อย
อ๋อ
ผมเปลี่ยนหัวใหม่แล้ว หัวหน้ายาวเอาออกไปแล้วน่าจะผุเกินเดี๋ยวเลยเปลี่ยนหัวใหม่ต่อกระบะใหม่นะ
ครับ
สวยวิ่งเลย
อืม
โอเคครับ
ครับผม
ดู ครับอู่มาทำที่อู่ต่อกระบะรถต่อดำต่อ
อืมอ่ะแล้วอย่างนี้อุปกรณ์ที่เราเอามาจะใส่ด้วยกันได้ใช่ไหมครับ
ใส่ได้ใส่ได้เหมือนกันแต่ว่ารูปแบบมันก็จะคนละแบบถ้าเกิดเป็นหน้ายาวก็จะเดินอีกแบบหนึ่งแค่นั้นเอง
อ๋อ อ๋อครับผม
ไม่มีปัญหาเรื่องการติดตั้งนะครับ
ครับครับครับ
เอ่อมันมันพวกเขาเทอร์โบอะไรมันสเปคเดียวกันหมดทุกอย่างอยู่แล้วครับ นี่อันนี้เขาเทอร์โบเขาหล่อใหม่เทอร์โบติดตั้ง wastegate แยกเรียบร้อย
ครับผม
ใส่เป็นเทอร์โบ Hx สี่สิบครับ step นี้แล้วก็ใส่ wastegate แยก นี่เป็นเขาหล่อเทอร์โบเลยเขาสร้างขึ้นมาใหม่ครับ
อืม ช่างนอมครับกำลังทำอะไรอยู่ครับตอนนี้
กำลังทำขาอินเตอร์ครับ
อ๋อทำขาอินเตอร์นะ
เขาอินเตอร์ยึดกับหม้อน้ำ
ลงมือเองเลยเหรอ
ครับผมเอาน้ำมันแรงดันเลี้ยงเทอร์โบครับนี่ อันนี้เซ็นเซอร์สวิตช์ไฟนะ
อืม
ตัวที่ไปขึ้นเคข้างบนหน้ารถอ่ะ
อ๋อ ตัวนี้เหรอ
แต่ผมจะแบ่งน้ำมันจากตัวนี้ไป
เป็นตัวสามทาง
ต่อสามทางอ่า
อ๋อ
แล้ว ตัวนี้ก็จะมาขึ้นเป็นสายน้ำมันเลี้ยงเทอร์โบเลย อ่า นี่จะอยู่สภาพนี้ตัวนี้ก็เข้าไปข้างใน เข้าไปอยู่อยู่เกาะก่อนตัวนี้ก็แทน เป็นเกลียวแทนตัวนี้แค่ว่าเราแบ่งน้ำมันขึ้นมาเฉย
ครับ
ตัวนี้เราใส่กลับคืนได้เลย
อืม
ตัวนี้สำคัญนะเนี่ยตัวแรงดันน้ำมันเทอร์โบครับ
ครับ
ตัวนี้ต้องขีดดีไม่งั้นเทอร์โบพัง
ส่วนปลายปลายสายนี่เอาไปไปเข้ากับตัวไหนครับ
อ๋อไปเข้ากับเทอร์โบเลยครับตัวเนี้ย
ตัวเนี้ยครับ
เดี๋ยวจะมาต่อเข้ากับเทอร์โบเดี๋ยวเดี๋ยวผมต่อเสร็จเดี๋ยวจะเข้ามาดูอีกที
อ๋อ ได้ได้ได้ ช่างครับ
ครับ
ทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
ใส่เขาเทอร์โบครับเรียบร้อยแล้ว
อ๋อ แล้วไอ้ เหล็กอันนี้อะไรครับเนี่ย
อ๋อตอนนั้นท่อไอดี ตอนแรกมันเป็นเหล็กเข้ามาดูดกรองอากาศไง นี่เราแปลงใหม่ใส่เทอร์โบไปหาอินเตอร์แล้วตอนนี้
อ๋อ ท่อตัวนี้ก็จะโยงเข้าไปหาอินเตอร์ใช่ไหมครับ
ครับผม
อ๋อ อันนี้เดินท่อเรียบร้อยแล้วเหรอครับช่างโจ เหลืออะไรครับเหลือเชื่อมเก็บอย่างเดียวใช่ไหมครับ อ๋อ ช่างครับ อันนี้ท่ออะไรครับเนี่ย
ครับผม ท่อกรองอากาศครับ
ท่อกรองอากาศเหรอครับ
อันนี้เทอร์โบจะดูดจากกรองอากาศมานี่เลยเนี่ยกรองอากาศ
อืม
เทอร์โบดูดมาปื๊ดอากาศเข้ามานี่ เข้ามานี่แล้วเทอร์โบทำงานแล้วปั่นไป
อ๋อ
ไปเข้าอินเตอร์
ไปเข้าอินเตอร์ใช่ไหมครับ
อ่ามันจะมีท่อแบบปื๊ดอันนี้ท่อกำลังเชื่อมอยู่ เข้ามาอินเตอร์ปุ๊บแล้วก็ข้ามไปฝั่งนู้นแล้วผ่านอินเตอร์แล้ว
อืม
ระบายความร้อนปุ๊บมาเข้าเครื่องไอดีนี้
ครับ
อ่าแล้วฝั่งนี้ท่อไอเสียก็จะออกไปเป็นไอเสียคายทิ้งไป พร้อมกับเสียงปูนะครับ
นี่ ช่างรับประกันจริงเปล่าว่าจะปูครับ
เฮ้ยหลังแน่นอน
<laughs> เดี๋ยวรอชมกันนะครับ
ครับ
ดูเหมือนว่าจะเสร็จแล้วนะครับ ช่าง
เรียบร้อยครับ
นี่
โอเคไหมงานออกมา
โหสวยมากครับ ตอนนี้ก็เหลืออะไรครับเนี่ย
ติดเครื่องเดียวเหลือติดเครื่องฟังความเสียงแต่ระบบมาเต็มเต็มตัวแล้ว
เหลือติดเครื่องเดียวนะครับ อ๋อ ครับผม
เนี่ยได้ตั้งแต่กรองอากาศมาเลย
อืม
นี่ กรองอากาศดูดเข้าเทอร์โบปื๊ดเนี่ยเทอร์โบ
ครับ
ตัวไอเสียก็จะปั่นออกไปทางนี้ไอดีดูดเข้ามาอัดอากาศปุ๊บอัดมาเนี่ยพออินเตอร์ปื๊ดไปผ่านอินเตอร์ระบายความร้อน
แล้วก็ไปโผล่
อ่าแล้วก็ไปเข้านู่นท่อฝั่งนู้น
ครับผม
อ่าปื๊ดท่อใหญ่ขึ้นมานั้นปุ๊บแล้วมาเข้าไอดีมาอัดเข้าเครื่องให้เป็นกำลังขึ้นมาครับ แล้วตัวนี้ wastegate แยกตัวนี้ก็สำคัญนะเนี่ย ตัวนี้ผมต่อสายลมเข้ากับตัวเทอร์โบแล้วให้ ลมแรงดันเทอร์โบมาเปิดเปิดวาล์วตรงนี้มันจะมีวาล์วอยู่ เวลา boost ถึงสิบห้า หรือยี่สิบปอนด์ปุ๊บมันจะตัดกับเสียคายทิ้งทันทีเลย ครับ ไม่ไม่พังแน่นอน
ครับผม
boost ไม่เกิน ครับเครื่องไม่ร้อนตัวนี้ช่วยได้นี่เดี๋ยวลูกค้าที่แบบไปติดตั้งเองที่สำคัญสำคัญเดี๋ยวผมแนะนำให้
อ่า
หนึ่งคือเรื่องแรงดันน้ำมันเครื่องนี่ตัวนี้ผมแบ่งจากสวิตช์ไฟเลย
อ๋อ
น้ำมันมาแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือแบ่งสามทางแบ่งสวิตช์ไฟขึ้นมาเนี่ยก็ต่อเป็นสายน้ำมันขึ้นมา สายขึ้นมาเลี้ยงแกนเทอร์โบตรงนี้อ่าแล้วที่น้ำมันปุ๊บน้ำมันก็จะผ่านเลี้ยงแกนเลี้ยง
อ๋อครับผม
boost เสร็จมันก็จะกลับ นี่ขากลับ ถ้าบางรุ่นมันจะมีกลับเข้าเครื่องก็คือต่อที่เครื่องได้เลยแล้วก็อันนี้ไม่มีกลับเข้าเครื่องผมก็เลยต้องเจาะที่ก้นอ่างเนี่ย เจาะเจาะเข้าก้นอ่างครับ อ่า อาจจะไม่ชัดเท่าไหร่แต่ว่าเจาะอ่างเรียบร้อยครับผม
ครับช่างพูดถึงการรับประกันมียังไงบ้างครับ
ครับ อ๋อรับประกันเหรอ
ครับผม
ก็มันเป็นอย่างนี้การรับประกันนะมีสองแบบก็คือถ้าเกิดว่าผมมาติดตั้งให้อย่างเงี้ยดูแลให้ทุกกรณีครับอย่างน้อยสามถึงหกเดือนดูแลให้ทุกกรณีเลย ก็คือเรามาติดตั้งเองเราเช็คระบบดีหมดไงครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นลูกค้าที่ซื้อชุดไปเสร็จติดตั้งเองนะก็คือผมจะรับประกันเทอร์โบน้ำมันรั่วสามเดือน ครับก็คือในเรื่องการรับประกันก็คือใบพัดต้องไม่บิ่นไม่แตก boost การรุนไม่ไหม้อ่าก็คือน้ำมันเครื่องขึ้นดีไม่มีเศษอะไรเข้ามาชนกรองอากาศไม่มีปัญหาแน่นอน
ครับผม
ครับผมในวิธีการติดตั้งกันประมาณนั้นแหละ
ถ้าลูกค้าสนใจจะสามารถติดต่อได้ช่องทางไหนได้บ้างครับ
อ๋อ ซื้อเป็นชุดได้เลยมีทั้งในแอป ขายออนไลน์ นี่เดี๋ยวขึ้นให้สองแถบนี้แล้วก็มีเพจ
นะ
ช่างเปอร์ Super Turbo ครับผมในในร้านในแอปออนไลน์ก็ PN Super Turbo หรือโทรมาติดต่อโดยตรงได้เลย ครับถ้าเกิดอยากได้ชุดติดตั้งหรือว่าให้ไปติดตั้งให้นอกสถานที่ก็โทรมาคุยกันครับ
ครับผม โอเคครับ หลังจากที่ได้ลองเสียงฟู่แล้วครับ
เรียบร้อยแล้วโอเคเลยเดี๋ยว
เสียงดีมากเลยครับ
เสียงฟูได้เสียงวีดเสียงเทอร์โบโอเคเลย เป็นระบบ